สบายดีทุกคนเนาะมื่อนี้เขาจะมาแก้ไขปัญหาเนาะโทรศัพท์ของเขาที่บทสามารถโทรออกโทรเข้าเนาะแม้กระทั่งกวดสอบเบื้งยอดเงินหรือว่า Data ต่างๆเนาะเป็นบอสามารถกวดได้อ่ายกตัวอย่างเนาะคือของเขาเนาะอ่าเวลากวดเบื้องยอดเงินจะสังเกตเห็นว่ามันจะอ่าแจ้งเตือนขึ้นมาเนาะมันจะเขียนว่าปัญหาการเชื่อมต่อรหัส MMI ไม่ถูกต้องเนาะ ตัวนี้เนาะเขาสามารถแก้ไขด้วยตัวเองได้ก็จําเป็นต้องอไปหาสร้างก็ได้นะเพราะว่าบางทีสร้างก็อาจจะบูมูเนาะหรือว่าอันเขาอาจจะมาแปลงตัวนี้ได้แลวก็ว่าเอาเงินเขาว่าแปลงนั่นแปลงนี่ไปสินะเนาะลวก็เสียเงินเขาไปละล่ะว,วิธีการเป็น่งไงเนาะเดี๋ยวเราจะแนะนําอันนี้เราจะยกตัวอย่างเนะาะเวลาเรากวดเบื้องยอดเงิน มันจะใช้เวลาโดนนดนนวันมันจะเด้งขึ้นมาเนาะสังเกตบึงตัวนี้เนาะส่วนหลายจะมักเกิดกับโทรศัพท์มือถือที่มี2ซิมส่วนหลายจะมักเจอ มันจะขึ้นมาประมาณนี้เนาะวิธีการแก้ไขเนาะให้ทุกคนเข้าไปที่การตั้งค่าตัวนี้สําหรับ Android เนาะเขาเราจะว่าถึง Android เอ,อ่อมันจะนั่นไปที่การเชื่อมต่อแล้วไปที่เครือข่ายมือถือตัวนี้ครับให้ทุกคนมาลองเปลี่ยนโหมดมึงเนาะโหมดเครือข่ายเนาะอ่ายกตัวอย่างตอนนี้เราใส่เน็ตจิมหนึ่งเนาะเขาใส่อัน 3 G 2 G หรือว่าเสียบต่ออัตโนมัติตัวนี้ก็ได้เนาะเร้วตัวซิม2เนาะให้เราเลือกว่า3 G หรือ2 G ก็ได้ลองอ่าเฮ็ดสลับไปมาก็ได้เนาะตัวนี้ม่มีปัญหาหลังจากนั้นเนาะขเขาแปลงตัวนี้เร็วกะลองมากวดเบิง้งจดเงินเขาเบิง้งหรือมาถูออกเบิ้องเนะาะวันไดบ่คันท่าเนาะทุกคนอ่าบางคนเนาะกวด แล้วมันยังขึ้นเด้งขึ้นมาตัว9้าเนาะลองรีสตาร์ทเครื่องเมื่งบาหนึงแล้วกัลองเข้ามากวนขึ้นม่อีกหรือว่าบบได้ก็อาจจะไปเปลี่ยนตัวอันที่คุณว่าเมื่อกี้เนาะอันสลับไปมาเท่านั้นเนาะถือว่างายโอเคเนาะเจอกันไม่คลิปหน้า